สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำพระพุทธรูปนะครับพระเป็นพระบูชาครับ อของพปลนะครับ ชื่อว่าพระองค์นี้นะฮะพระพุทธมงคล จักรพรรดินะครับ ซึ่งในหลวง รัชกาลที่เก้าฮะทรงเสด็จพระราชดำเนินเททองนะครับ ที่วัดจักรวรรดิราชาวาสนะหรือวัดสามปลื้มครับเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ ซึ่งเป็นพระก็ สี่สิบเก้า ปีแล้วนะฮะ ก็ มีความสวยงามอ่อนช้อยงดงามงานละเอียดมากครับ เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูด้านหลังนะครับ ซึ่ง ผิดพลาดประการใด อภัยกันนะครับเพราะว่าเป็นการทำคลิปพระบูชาครั้งแรกครับ อันนี้เป็นด้านหลังครับ เนี่ยครับ ด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีเขียนเนี่ยครับ รายละเอียดเกี่ยวกับ วันที่ในหลวงท่านเสด็จมาเททองนะครับ อันนี้เป็นด้านข้างครับ ด้านข้างขวามือองค์พระนะครับ สวยงามครับ แล้วก็ อันนี้เป็นด้านข้างอีกข้างหนึ่งซ้ายมือองค์พระ เอ่อ ความสวยงามของของ พระพุทธรูปองค์นี้คือผม เป็นของคุณพ่อผมนะฮะ ตั้งแต่ โอ้ผมเกิดได้สองปีก็ได้องค์นี้มาครับ ดูความสวยงามนะครับเนื้อละเอียดสวยงามมากผมดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ส่งน้ำทุกปี ตั้งแต่ผมได้ได้แบบ มาครอบครองนะเพราะว่าคุณพ่อผมเสียไป ผมก็เป็นคนที่ ส่งน้ำท่านทำความสะอาดท่านในทุกปีในช่วงวันสงกรานต์นะครับ และนี่นะครับเดี๋ยวเราดู เนี่ยครับ อันเนี้ย ให้ดูว่าเป็นการเทแบบโบราณนะครับ สวยงามจริงครับสำหรับพระพุทธรูป องค์นี้นะครับ ก็ ชาวพุทธของเรานะครับมีพระดีๆสักหนึ่งองค์มา ครอบครอง สวยงามครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก็มีอะไรผิดพลาดก็ อภัยกันนะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปแรกครับสำหรับพระบูชา อันนี้คือพระบูชานะฮะพระพุทธมงคลจักรพรรดินะครับ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเสด็จพระราชดำเนินเททองนะครับ ของวัดจักรวรรดิราชาวาสหรือวัดสามปลื้มครับ ด้านหน้านี้ก็จะเขียนพปล สวยงามครับ ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ ในแต่ละวันทุกๆวันครับ การรีวิวพระของเรามีทุกวันนะฮะ วันละหนึ่งองค์ อันนี้เราเป็นคลิปแรกนะฮะสำหรับพระพุทธรูปพระบูชา ก็ มามีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชมคลิปของช่องพระเครื่องไทยมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ